ใส่แต่
ไม่ใส่อะไรเลย
ใส่หยังใส่ไอ้
ใส่แต่น้ำปลา
ข้าวคั่วกับน้ำปลาบ่
บ่แล้วข่อยก็ถามมึงซื้อ
เอออย่างนัวกันนัวลึกกระแส
ใส่นัวก็ใส่
บ่ได้มันสิเน่า
เน่า เวลาเขากินจังมาปรุงเอา
แน่เสือกรู้อีกแล้ว
อืม
ไปแล้วโทรมา
สายโทร
นี่บ่
ที เอ็น เอ
อืม
โอ้ยผู้ใดตดติเอ้อิมว่า
อืม
เออใส่ข้าวคั่วไปกินคนละอย่างเนาะป่าเนาะ
อืม
ตอนตอนเปิด วะ พวกต้นน้ำ
ได้หลายๆเฮ็ดปลาแดกคือสิดีวะเนาะ
<laughs> มันจะบ่เปื่อยซะบ่
บ่ได้อ่ะ
ปลาแดกบ่ได้ดอกมันเป็นปลาน้อยอย่างเดียว
เอา
ต้นน้ำเอ้ยมันคือบ่หลับ
ปลาแดกหน่อยเนาะ
หลับดิ
รับหน่อยต้นน้ำรับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
กูยังไม่ว่าง อันนี้เฮ็ดบ่เป็น
โอเคป่ะ
ผัวสอนมาเลยจำเป็นต้องเฮ็ด
อืมแต่ตอกสอนมาหลายโพดแล้วก็ขายบ่ได้
มื้ออื่นสิขายได้บ่
ผมคิดสูตรปลาตะเพียนอยู่
ฮะเอาตอกมื้อ
ปลาน้อยเนี่ย
เออมื้ออื่นสิขายได้อยู่บ่
บ่เหลือแล้วถ้าสิขายน่ะ
อันบัดนี้ขะสอนมามันตาย
มันต้องมาชื่ออะไรกองไอ้นั่นนะ
บัดนี้ มันต้องอันนั้นนะ
ใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่ออกซิเจนหน่อย้บ่
โอ ยมาใส่ถุงแล้วก็แล้วยี่สิบบาทหนึ่งเขาเทดอกเดียวมันเบิด
ว่าอันนี้นะปลาจอมนี่นะมันซื้อกระปุกมาใส่
ครับ
แต่นี่เขาใส่หยังเขาใส่กระป๋องบ่
ใส่อย่างที่ถุงแล้ว
นี่ก็ใส่ข้าวคั่วอย่างเดียวเว้ย เออ บ่เฮ็ดจั่งใด
น้ำก็เปลี่ยนสีเลยเนาะ
แม่นเปลี่ยน
จากสีแดงเป็นสีดำห่วยๆ
จากสีแดงเป็นอันคือปลาแดกเนาะ จั่งว่า
แดกจอมวะ
หอมห่วยๆ
มื้อนั้นข้อยซื้ออั่นมีเจ้า
แม่โทรหาแม่นี แม่ทำธุระอยู่ทำไมไม่รับให้แม่นะ ทำไมไม่มากดรับเครื่องนั้นให้แม่หน่อย
แม่
แม่แม่ยังไม่เสร็จธุระเลย
แม่ แม่โทรหาน้านี่เพิ่นว่า โอนให้น้าหน่อยสองร้อย
เบิ่นลูกค้าเพิ่นโอนมาใส่ของอา
เอาครับผมแล้วแล้วครับ
ได้บ่
เดี๋ยว บัตรกินก็จะ จวดให้เบิ่งไหม
ใส่บักเขือเหลืองเนาะ